สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 10 นะคะ ตัวเลขก็มีเข้าไม่หลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ แอดจะให้ 4 ชุดเน้นนะคะ 4 ชุดเน้นวัดใจเนาะ สำหรับงวดล่าสุดนะคะ แอดให้เด่น 5 9 3 หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ ผลที่ออก 2878 นะคะ พี่น้องจ๋าเข้า 78 ในตารางนะคะ พี่น้องจ๋าใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้ 78 มีโชคมีลาภยินดีด้วยนะคะ แอดเจาะหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าในแค่ในตารางเนาะยินดีกับ ผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ลองนำไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นดูนะคะ สำหรับแนวทางนะคะลาวพัฒนาของวันที่ 10 นะคะ จะให้ 4 ชุดเน้นนะคะ พี่น้องจ๋ามาลุ้นกันนะคะ ว่าแอดจะให้ตัวไหนนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ วันนี้ชุด 3 ตัวให้ 715 นะคะ เด่น 7 เด่น 1 เด่น 5 นะคะ วิ่งรูดเน้นให้ที่ 1 และ 5 นะคะ 4 ชุดเน้นนะคะ 15 17 57 25 นะคะ หรือว่าใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะยังไงก็ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะงวดนี้เนาะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เด้อดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ